สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆ มาฝากคือเก่าครับ เมนูลาบเหนียวครับพี่น้อง ลาบเหนียวๆ ขมๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อครับ รับรองแซ่บทีเด็ดแน่นอนครับ มื้อนี้มาพร้อมกับผักกาดหินเด้อครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ นี่ครับ มื้อนี้ได้เนื้อสดๆ มาเลยครับ เคิ่งโลนะครับ พร้อมกับเครื่องในครับ ชุดลาบครับพี่น้อง อันดับแรกเราก็มาซอยเครื่องในครับ 30 จีบ คันแทนาหมู่นั่นแหละครับ แล้วก็ตับครับพี่น้อง นี่ครับ เนื้อสดๆ เลย ซอยๆ เลย นี่ครับ เนื้อแถวร้อยเอ็ดนะครับ สดๆ เลยมื้อนี้ ซอยๆ เป็นชิ้นแล้วก็ฟักหมุนๆ เลยนะครับ ก่อนที่ฟักผมก็สิโรยเกลือจักหน่อยครับ มื้อนี้เนื้อสดมันเหนียวครับ ผมสิใส่เลือดนำอยู่เด้อครับ นี่ครับ ใส่เลือดเราก็ฟักหมุนๆ ให้ละเอียดเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เหนียวๆ เลย ส่วนเครื่องปรุงเราก็ใส่ผงนัว เพี้ยดีวัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วพริกป่นครับ เทปตอนที่เราใส่เครื่องปรุงมันหายนะครับ มื้อนี้เลยบ่ได้ใส่ นี่ครับ คนให้เข้ากันเลย แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยนะครับ ตอนฟักเราใส่เกลือแล้ว นี่ครับ เหนียวๆ เลย หลังจากนั้นก็ซิมเบิ่งนะครับ สำหรับผมใส่ดีวัวเพิ่มอีกครับ ดีที่แม่ค้าให้บ่พอครับมื้อนี้ ใส่แบบขมตายบ่เอาเรื่องเลยครับ รับรองแซ่บๆ ครับมื้อนี้ เหนียวตุ้ยๆ เลยครับ เสร็จแล้วมื้อนี้ใส่ใบมะกรูดซอยนะครับ ต้นหอมครับ กับผักชีฝรั่งเลยครับ นี่ครับ ผักชีฝรั่งซอยเลย แล้วก็ผักชีครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับมื้อนี้ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ สำหรับมื้อนี้มาแซ่บนำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ